เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Megavx ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้พี่วุฒิ จะพาทุกคนไปเริ่มไต่แรงค์กันดีกว่านะครับ ไต่แรงค์วันแรกจะเป็นยังไงไม่รู้ของปีนะทุกคน นี่ก็ปาเข้าไปหกวันแล้วเพิ่งจะได้เข้ามาในเกมนะวันนี้นะ ไปเราไปดูดีกว่าว่า เราจะเก็บสกอร์ได้เท่าไหร่นะวันนี้นะ อ่ามาแวว เฮ้ยเหมือนจะเป็นแบบใหม่แล้วเปล่าทุกคน เหมือนภาพมันจะสวยขึ้นปะเนาะ เฮ้ยดูดิมันมีดอกซากุระอยู่ตรงนู้นด้วยดูดิ เฮ้ย รู้สึกว่า ภาพจะสวยขึ้นนะ ก็ดีนะ ดูหอนาฬิกาหอนาฬิกาดิ แจ๋วแหววเลย เดี๋ยวเราไปลงที่เดิมของเราดีกว่านะทุกคน เราจะลงตรงนี้ดีฟะ ตรงนี้ก็ได้ แจ๋ว ตรงนี้แหละ เฮ้ยภาพมันสวยขึ้นว่ะเกมเนี้ย มา หาซองไก่ ที่ไม่กา มีอะไรบ้างเนี่ย โห สวยละ โหปืนพก งามไส้ ไปดีกว่าเห็ดสด ไปดิเฮ้ยรออะไรล่ะ อุ๊ยเขายิงกันตรงนู้นอุ๊ย อุ๊ยอยู่ตรงนู้นกันอุ๊ย เรียบร้อยหนึ่ง สบายใจ มันต้องมี คนอยู่แถวนี้แน่เลย ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรทักอย่างเลย สวยลูกพ่อไม่มีอะไรทักอย่างเลย โอ้โห เศร้าจริงว่ะ ไปหาข้างหน้าดีกว่าวะ ลงแรงวันแรกของปี เรียบร้อย อุ๊ยดีกระตุกตรงนี้พอดีเลยแจ๋ว เฮ้ยตรงนั้นมีตัวหนึ่ง อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อะไรนออยู่ตรงนี้ ลงแรงวันแรกของปีมันก็จะอย่างเงี้ยทุกคนนะมันก็จะตื่นเต้นนิดนึง เดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็จะ สบายใจ คนหายไปไหนหมดวะ เดินไกลๆไปดีกว่าเรานะ เฮ้ยยศกา อืม เก็บเลย โอ้โหเข้าทางเลยทุกคน เราได้สกาละ โอ้ยไหนวะ เรียบร้อย เฮ้ยเกือบไปเกือบตุย เรียบร้อย เก็บเก็บเก็บทีละเม็ดเก็บทีละเม็ด จะให้หวั่นไหว เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เกือบไปเหมือนกันแล้วเนี่ยเราอะ ขอก่อนขอของก่อนหิวหิวของ เฮ้ยเลดโซน เกือบไป เรียบร้อย โอ้โหเกือบไป เรียบ เฮ้ยค้าง ไม่ไหวละกระสุนจะหมดแม็กละเหลือยี่สิบเอ็ด โคตรโหด เก็บไปเก้า เรียบร้อย เดี๋ยวนะทุกคนหามัน เรียบร้อย อ่าฮะ ตายหมู มันเล่นกันอยู่อ่ะมันเล่นกันอยู่อ่ะ อุ้ย อุ้ย วิ่งมาไกลๆวันนี้ก็ตายสิครับ สิบสามคิว เล่นสไนเหรอฮะ มันว่ะ เธอ เหลือสามทุกคน ต้องยี่สิบคิวเลยวันนี้ มันต้องยี่สิบคิวต้องมาแล้วนาทีเนี้ย เฮ้ยเหลือสอง เอาเฮ้ยไอ้คนอยู่ไหนวะ เอาว่าเอาว่าเอาว่าตึงว่าตึงว่าเหลือสองว่ะเฮ้ยมีต้นกล้วยด้วย เอามีต้นกล้วยด้วย ไปดูต้นกล้วยใหม่ดีกว่า คงแอบได้ดีนะต้นกล้วยนะ เออรู้สึกเขาจะปรับแมปขึ้นมาใหม่ดีว่ะทุกคน ถือว่าโอเคอยู่นะ มีของมีคนไหมตรงนั้นอะ วิ่งไกลๆตรงนี้แหละ อยู่ไหนวะ ออกมาเถอะพี่ขอบูย่าหน่อย มันต้องวัดกันแล้วนาทีนี้ ไม่ไก่ก็คนอ่ะนะอยู่ตรงเนี้ยนะปุบปับสิบเก้าคิว มาเริ่มต้นซีซั่น ต้องจัดซะหน่อย ออกมาครับออกมาครับเฮ้ยเจอแล้ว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 เห็นหัวตะคุ่มตะคุ่ม ห้าคนมี มีไอวอลด้วยวะ เออเรียบร้อย <laughs> คนด้วยบูยา โผล่มาอย่างนี้ อ่าขอนั่งเก้าอี้หน่อยละกัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับ Megavx สำหรับวันนี้คลิปแรกของปีก็ เป็นไปด้วยดีทุกคน ไปแล้วครับผมยี่สิบคิวเบาๆนะวันนี้นะ